ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ก่อนเข้าสอบ alevel คณิต1โอกาสที่จะได้ 50 บวกบวกแทบจะเป็น 0 พี่ขอเล่าย้อนไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วเนาะที่พี่เข้าสู่วงการติวเตอร์ใหม่ๆ ที่เริ่มสอน และได้มีโอกาสเข้าสอบพร้อมเด็กๆ ซึ่งข้อสอบ alevel คณิต1ยุคนั้นมันมีชื่อว่าข้อสอบคณิตสามัญ และครั้งแรกที่พี่เข้าสอบเนี่ยปรากฏว่าคะแนนที่พี่ได้คือ 54 คะแนนต่อเต็ม 100อ่ะแล้วหลังจากนั้นพี่ได้ใช้เวลาลองผิดลองถูกงมเอง 5 ปีเต็มๆอ่ะจาก 54 คะแนน up มาเป็น 91 คะแนนก็คือขึ้นมาเป็น 91 คะแนน ทีนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกข้อผิดพลาดที่ทำให้พี่ได้คะแนน 50 กว่าที่มันไม่ตามเป้า ซึ่งเป้าหมายทุกรอบที่พี่เข้าสอบอ่ะพี่จะตั้งเป้าหมายกับตัวพี่เองเลยว่าขอ 80 บวกบวกแต่ว่า 4 ปีแรกไม่เคยเกิน 80 บวกบวกเลยเพิ่งมาเกินรอบสุดท้ายที่ได้ 91 คะแนน สิ่งที่พี่พลาดคือ ต้องบอกก่อนว่าในปีแรกที่พี่ได้ 54 คะแนน ถ้าไม่นับข้อที่พี่มั่วถูกนะ ไม่ถึง 54 คะแนน ไม่ถึงครึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหมดเวลาทำข้อสอบ 5 นาทีพี่มาดูในกระดาษพี่แล้ว พี่ไม่ได้ทำถึง 12 ข้อ เกือบครึ่งอ่ะ มันมี 30 ข้อ ไม่ได้ทำกับทำไม่ได้รวมๆกัน 10 ถึง 12 ข้อเยอะมาก ท้ายที่สุดก็ต้องมั่วเพราะว่ามันทำไม่ทัน เหตุผลก็คือพี่ไม่ได้จับเวลาทำข้อสอบ ก็คือพี่ไม่ได้จำลองสนามจริง พี่ลุยข้อสอบแยกบทแล้วก็เข้าสอบเลย มันก็เลยส่งผลให้พี่ใช้เวลาในการทำแต่ละข้อนานจนเกินไปทำให้ไม่มีเวลาทำข้ออื่น คือเอาง่ายๆเหลือเกือบครึ่งอ่ะต้องมั่ว แต่ว่ามันจะมีกระบวนการก่อนทำข้อสอบรวมบทจับเวลาก็คือ เป็นการทำข้อสอบแยกบท ข้อสอบแยกบทสำหรับ alevel คณิต1นะ พี่แนะนำเป็นข้อสอบสามัญปี 55 ถึง 65 ทำได้หมดเลย แต่ว่าต้องอิงตามหลักสูตรใหม่นะ แล้วก็PAT 1ต้องทำนะ เพราะว่าสสวทเป็นคนออก ก็คือหลักๆ เน้นเป็นปี 64 ถึง 65 ต้องลุยแยกบทไปก่อน ถึงจะพร้อมจับเวลาทำข้อสอบรวมบทได้ ซึ่งในส่วนของข้อสอบแยกบทเนี่ยน้องสามารถหาได้จากน้องพิมพ์ Google เลย แล้วก็search คำว่า Rath Center RATH CENTER ก็จะมีข้อสอบแยกบทแจกให้น้องทำแล้วก็มีเฉลยละเอียดด้วยโคตรเจ๋งสำหรับน้องที่ไม่ใช่สายอ่านเฉลยเองเป็นสายเรียนคลิป พี่ขอแนะนำคอร์สใหม่ของพี่ชื่อคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 67 ซึ่งเนื้อหาในคอร์สคือก่อนที่พี่จะสอนแต่ละบทเนี่ยพี่จะสรุปให้ก่อนว่าแต่ละบทออกหัวข้อไหนบ้าง 1 2 3 4 และมีสูตรอะไรที่มันต้องใช้บ้าง สมบัติอะไรที่ใช้บ้าง แล้วก็ค่อยตะลุยโจทย์ ซึ่งถ้าใครเรียนคอร์สคณิต alevel มาแล้ว โจทย์ในคอร์สนี้ในคอร์สตะลุยโจทย์จะไม่ซ้ำกับคอร์สคณิต alevel หลังจากพี่ทวนสูตรทวนเนื้อหาให้เรียบร้อยแล้ว พี่จะพาทำโจทย์แยกบท ก็คือข้อสอบคณิตสามัญปี 55ถึง65 เฉลยละเอียดครบทุกข้อตามด้วย PAT 1 64ถึง65 และก็บางบทจะมีเสริมแนวสสวทให้ด้วย และแต่ละบทยังมีการบ้านให้น้องกลับไปซ้อมทำซึ่งการบ้านพี่คัดมาจากข้อสอบเข้ามหาลัยย้อนหลัง 30 ปี แล้วก็จะมีเฉลยละเอียดเป็นลายมือพี่ให้ด้วย แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือสงสัยตรงไหนในเฉลยละเอียด สามารถทักหาพี่ส่วนตัวได้ตลอด และในตอนท้ายคอร์ส 2-3 เดือนก่อนสอบจริง พี่จะมี alevel Mock Test คือเป็นข้อสอบแต่งไม่ใช่เอาข้อสอบเก่ามาเปลี่ยนเลขนะ แต่เป็นการเก็งแนวในอนาคตว่า alevel คณิตหนึ่งที่น้องจะเจอ มันน่าจะออกแบบนี้ มันน่าจะออกประมาณนี้ เป็นการเก็งแนวในอนาคต ซึ่งไม่ใช่เอาข้อสอบเก่ามาเปลี่ยนเลขนะ น่าจะมีให้ทำ3-4 ชุดบวกๆได้เลยครับ น่าจะมี 3-4 ชุดบวกบวกเพื่อให้เราคุ้นชินกับการจับเวลาทำข้อสอบ พอไปเข้าสู่สนามจริง เราจะได้แผนเวลาถูกว่าต้องเก็บบทไหนข้อไหนใช้เวลาทำเท่าไหร่จะต้องทำทันยังไง ซึ่งเนื้อหาในคอร์สตอนนี้พี่สอนครบหมดแล้วขาดภาคตัดกรวยบทเดียว ซึ่งพอจบภาคตัดกรวย พี่ก็จะมาลุยข้อสอบ mock test นี่แหละ จับเวลาทำข้อสอบสนามจริง เวลาเรียนในคอร์สทั้งหมดตีรวมๆนะประมาณ 60 ชั่วโมง ซึ่งถ้าน้องมีเวลาวันละ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง น้องสามารถจบคอร์สนี้ได้ใน 1 เดือน เพราะว่า 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 30 วันก็ครบ 60 ชั่วโมง แต่เพื่อไม่ให้มันตึงไป พี่จะแนะนำให้เด็กๆ แบ่งเป็น 2 เดือน และน้องทุกคนที่สมัครคอร์สนี้จะได้หนังสือฟรี1เล่ม เป็นหนังสือหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ไฟล์ PDF ก็มีนะ ซึ่งอันนี้เป็นหนังสือที่เด็กๆเรียนนะ อาจจะดูเยินนิดหน่อย แต่ว่าในเล่มนี้มี 200 กว่าหน้าประมาณ 500 ข้อ ราคาเต็มคอร์สนี้อยู่ที่ 6,000 บาทสำหรับน้องที่ดูคลิปนี้ พี่จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 3,300 บาท แต่สำหรับน้องที่เคยเรียนคอร์สคณิต alevel กับพี่มาแล้ว พี่จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท โปรโมชั่นพิเศษในคลิปนี้หมดเขตสิ้นเดือนตุลาคม ซึ่งหลังจากตุลาคมเป็นต้นไป น้องจะไม่ได้เห็นราคาพิเศษแบบนี้แล้ว จะมีการปรับราคาขึ้นทุกๆเดือน ซึ่งถ้าใครฟังจนจบแล้วไม่ได้สนใจจะไปต่อ ก็ไว้มาติวฟรีในแอปแดงได้เลยครับ แล้วถ้าใครจะไปต่อก็เจอกันในคอร์สทักมาสมัครได้ที่ตามนี้นะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเขียวๆไว้ให้ แล้วเจอกันในคอร์สครับ